ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมด้วยนะครับคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามแต่อย่างใดเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีผมไม่แนะนำให้รับชมนะครับ อ่ะโอเค เกมนี้ก็ นะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ <laughs> มาเล่นของแปลกอีกแล้วนะเถอะเอ้ยอันนี้ครับตัวแพงสุดตามนี้เนี่ยก็คือปาริโบเต่า บาดาวปลามาน้ำแล้วก็ตามข้างล่างครับนี่คือ scatter นี่คือ Y อยู่ที่ช่อง2กับ4เหรอ2กับ4 Y 5ฟรี อะไรวะเนี่ย2กับ4นี่ขยายใหญ่ขึ้น5ฟรีหรือยังไง scatter มีทั้งหมด5ตัวนะ30 100อะไรเอ่ย ไม่รู้อะไรเลย นี่มั้ง Y ขนาดใหญ่จริงๆด้วยนะ Y ขนาดใหญ่ เป็นแบบ5ฟรีโถ่เอ้ย แบบไอ้แปะแมวเหรอ โอเค กี่ไรเพย์เนี่ย เอาแล้วมันไม่บอกลายเพย์นะ <laughs> มันอยู่ข้างนอกนี่แหละ20ลายเพย์ใช่ไหม อ่ะโอเคไปเราก็เบรกกันไปที่ ขอดูเชิงเนี่ยครับที่20 บาทเนี่ยครับไป แล้ววายจะมาตอนไหนอ่ะมาตอนที่ว่าเราเข้า scatter นะ ปาโนบาก็เป็นวายอยู่นี่ เอ้ยไม่ใช่มันก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ย 2ตัวแล้วเนี่ยแล้วไงต่อ ขยายใหญ่นะ แล้วไง5ฟรีเปล่า5ฟรีโอเค5ฟรีแล้วโอ้สวยได้บาน้ำนะ อ๋อเป็นแบบนี้เหรอขอให้มา2ตัวก็ได้แล้วใช่ไหม เอ้าสวยอยู่นะสวยอยู่เหลืออยู่4ฟรี อ้าว ทำไมมันกดข้ามไม่ได้ล่ะโถเดี๋ยว ข้ามไม่ได้ไม่ต้องดูลายเพย์ก็ได้โถ <laughs> กดไม่ได้นะ มันให้เราดูลายเพย์อ่ะ โถโถโถเอ้ย scatter เอามาทำไมเนี่ย โอเค ตอนนี้ได้ไปอีก150 บาทตอนนี้ค่าเงินอยู่ข้างบน ตัวแพงสุดตัวอะไรนะปาดิโมอ่ะปานี่ไงปาดิโมแต่มันได้แค่2เหมือนเองอ๋อมันไม่ได้3เหมือนนะ4เหมือน เมื่อไหร่จะเสร็จ ไลเพย์เนี่ยเมื่อไหร่จะเสร็จโชว์เสร็จหรือยังไปได้แล้ว อย่าลีลา เอาไป ปาดิโมโถ่เอ้ยไม่มีนะ ได้เต่ากับปาดิโมก็ตัวแพงอยู่เนี่ย อยากได้5เหมือนนะ5เหมือนเมื่อกี้นี่ไอ้ม้าน้ำมัน รวมกับไอ้ตัวอะไรเลข10หรือตัวอะไรเนี่ยตัวเอดิตัวเอ5เหมือนเป็นพันเลยนะพันกว่าเลยนะ อ่ะ เหลืออยู่2ฟรีแล้ว scatter ได้อะไร scatter คืออะไรได้แต่เงินเหรอ ใช่ปะ เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย <laughs> เมื่อไหร่จะเสร็จ มันต้องกดไอ้นี่ป่ะกดไอ้เทอร์โบป่ะมันจะได้ไม่ต้องโชว์ไอเพย์ วาย34 บาท ขอเต่าก็ได้เต่า5เหมือนอ่ะเต่า5เหมือนเลย เดี๋ยว ไปดิ เอาไปสิเต่าโถเอ้ย35 บาท <laughs> โอเคโอเคมีกด skip ไปเนี่ย กดออกเข้าใหม่นี่มันก็ต้องรีใหม่ปะเนี่ย <laughs> โอเคก็1,300กว่านะ ไปเถอะ ไปเถอะ1,300กว่านะ กดเทอร์โบเลยครับ <laughs> หมุนเองแล้วกดเทอร์โบนี่แหละ อ่ะมาอีกแล้วเอ้าสวยนะอย่างงี้มาเรื่อยๆเลยอย่างงี้ได้ปลาด้วยปลานีโม่ปะเนี่ยได้ดิมันต้องได้ดิเอาไม่ได้เหรอ โธ่ โอเคครับอย่างงี้ไม่ชัวร์อะไรเพย์แล้ว โอ้โหปลานีโม่เรา มันอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ โธ่ไอ้ปลานีโม่รอบแรกที่มันมามันโอ้โหมันเกือบได้นะมันไม่ได้มันไม่นับอ่ะเอาโอเค มาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเอาเพิ่ม bet ไปเลยครับอย่างงี้40 บาทตอนนี้มาที่ 5,000 แล้ว หาแต่ปลานีโม่ไม่ใช่เอาแต่ปลาโลมาเนี่ยแหละเอาไป เอาสวยไป ยังไงยังไง เกมอะไรกับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพอเพิ่ม bet มาไม่ พอเพิ่ม bet ทีไม่มาเลยเหรอ ไป ตอนนี้เราก็เข้าไอ้นั่นไป2รอบไปนะ รอบที่3เนี่ยอย่างนี้มันน่าจะได้นะเนี่ยน่าจะได้เลยนะเอามันก็ได้อยู่ปะเนี่ย ไม่ได้ดิ300 128เอาเต่าโถเอ้ยน้อยไปหน่อย800ได้ตัวอะไรวะเนี่ยมาน้ำเหรอ1,900นะ <laughs> เกมอะไรเนี่ย <laughs> ก็ดีนะมันเป็น feature แบบนี้มันดีนะเราไม่ต้องหา scatter มากมายเท่าไหร่เราหาแค่ วาย2ตัวเนี่ยให้อยู่ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยอยู่ที่ช่อง2กับช่อง4เนี่ย แค่นี้เราก็ได้แบบอาแปะแมวเลยนะ5ฟรีรีเข้าไปเนี่ย มันก็ดีอยู่นะ ดีที่มันมาแต่ scatter มันคืออะไรผมอยากรู้เหมือนกัน scatter 3ตัวเนี่ย3ตัวแล้วมันได้อะไรได้ตังค์ป่ะหรือยังไง ผมจะลองกดหา scatter ดูนะ ไป เอามาอีกแล้ว สวยนะอย่างเงี้ย ไอ้นี่มันได้พันกว่าเลยนะได้ปลาดาวใช่ไหมเนี่ย548โอเคอีก294อีก1,200ได้เต่าโอเคอีก78บาทก็มา28บาทโอ้โหเดี๋ยว <laughs> มันเริ่มลดลงอะโอเครอบนี้ 3,200เลยนะเฮ้ยอะไรเนี่ยเกมอะไรของเขาวะเนี่ย เป็นเกมที่ดูเหมือนไม่ค่อยจะมีอะไรดีนะแต่มันดีตรงที่มัน มีวายทั้งซ้ายทั้งขวา อย่างเงี้ยสวยอยู่ ไม่ต้องไปเล่นกับแปะแมวครับมาเล่นกับไอ้นี่ก็ได้นะแปะแมวกว่าจะเข้า scatter ก็นานอะ <laughs> มาหาอันนี้เอาดีกว่าหาวายนี่เอาดีกว่านะเนี่ย เอ้าสวยอยู่นะสวยอยู่นะ เกมอะไรครับเนี่ย ผมจะพยายามให้ได้ scatter 3ตัวดูซิมันจะได้อะไรผมอยากรู้เหมือนกัน เพราะเป็นเกมที่ผมเพิ่งเคยเล่นนะเนี่ย มันมีเขียนไหม scatter 3ตัว <laughs> ไม่มีเขียนอะไรเลยอะไรเนี่ยนี่โชว์อะไรเนี่ย โชว์ line play อ๋อ line play อยู่นี่เหรอเธอเอ้ย play line อ่ะโอเค scatter ไม่เห็นมีอะไรบอกเลย ป่ะยังไงเราก็เลิกอยู่แล้วตอนนี้ ผมขอแค่ หา scatter อย่างเดียวตอนนี้หา scatter อย่างเดียวพอเลย ขอให้รู้ก่อนว่ามันเป็นยังไงไงสามเหมือนหรือมันได้อะไร ถ้าได้ตังค์มันก็ไม่คุ้มหรอกนะเรากดหาแต่ที่เอาเนี่ยปลาโลมาเนี่ย ทำไมมันได้แต่2เหมือนล่ะ อ่ะไป ตอนนี้เราเข้าปลาโลมาแค่รอบ3รอบใช่ไหม3รอบเอง3รอบก็ได้เยอะเลยนะ ไม่ไปตั้ง 9,000 เลยเมื่อกี้นี้ กำไร6,000เอาจริงๆถ้าเราได้นะเราได้แล้วเลิกอ่ะ 6,000 เลย แหมสวยมากเลยเอาได้อีก600เอามันตอดอยู่นะ ไลเพย์ก็ถือว่าดีพอสมควรเลยเนี่ย อ้าวเข้าอีกเหรอ ไม่ได้ดูเลยดูแต่ scatter เปิดแรก200โอเคเปิด2 158เอาเปิด3 40 บาท <laughs> เอา200เอา60โอเคนะรอบนี้ก็ได้ดีนิดนึง ก็ได้อยู่แล้ว อ่ะ scatter scatter จงมา scatter อยู่ไหน อยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้วเป็น feature แบบไหน ทำไมมันได้แต่2อะเนี่ย มันหลอกให้เรากดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเข้า3อะเนี่ยมันจะดูตังเราเรื่อยๆไปเนี่ย <laughs> ไม่นะไม่นะถ้าอย่างนั้นไม่เอานะ ถ้าเหลืออยู่ 6,000 นี่เลิกเลยเอาจริงๆ จะพยายามกดหา scatter ให้ดูให้ได้ เราจะได้รู้ไปเลยว่ามันคือตัวอะไร เอางี้แล้วกันเพื่อที่ จะกดหา scatter แล้วก็ลด bet ลง ตอนนี้เราไม่ต้องหวังมาเนี่ย3อันนี้เนี่ยได้อะไร มันได้แค่ตังอย่างเดียวนะโถ่เอ้ย <laughs> เป็นลายเพย์เหรอไม่ใช่เป็นลายเพย์มันได้ตังอะเอาง่ายๆ โอ้โหอะไรของมันเนี่ย ไม่มีประโยชน์นะ scatter เราโอเคครับเราไม่ต้องหวังกับ scatter เราหวังแต่ไอ้นี่พอแล้วไม่ต้องไปกดหามันนะ หาแต่ปลาโลมาเนี่ยครับ โอเคเดี๋ยวขอเข้าปลาโลมาอีกสักรอบแล้วกันพอเลย ขอเข้าปลาโลมาอีกสักรอบแล้วกันพอ แต่ดูท่าทางจะดูดยาวแล้วเนี่ย เอาไป ต่อมาต่อมา ต่อเรื่อยๆต่อเรื่อยๆ อ๋อมันดูดนะ <laughs> ถ้าเหลือ 7,000 พอเลยครับไปพอเลย ดูท่าทางจะดูดแล้ว มันก็เข้าดีอยู่นะ ไป ตอดมาตอดมาพยายามอย่าหมด <laughs> ตอดเรื่อยๆอย่าให้มันหมดง่ายๆ แม่เต่า ออกมาดีมากเลยนะเต่าเนี่ย ไว้ดูดยาวเลย อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะ กดไปสักพักแล้วมันน่าจะดูดยาวอยู่แหละ <laughs> ก็เหลือประมาณสัก 5-6 พันประมาณนี้แหละมันอาจจะมาแต่ก็พอดีกว่า เดี๋ยวมันจะนั่นเอานะ <laughs> ก็ดีอยู่นะเป็นเกมที่ดีอยู่นะหาแค่ปลาโลมาไม่กี่ตัว2ตัวเองก็ได้แบบ ได้ feature เหมือนอาแปะแมวแล้วแหละแหมแต่แค่ live play ของเกมนี้มัน20 live play กับอาแปะแมวมัน25 live play นะแต่อาแปะแมวกว่าจะเข้า scatter ได้ก็ดูดยาวไปแล้วนะอ่ะเกมนี้แสดงว่าดีกว่าแน่นอนครับ <laughs> ดีกว่าแน่นอนนะโอเคแล้วเจอคลิปต่อไปครับ bye bye นะครับคุณผู้ชม